มังกรแห่งน้ำใจทีมทีมงานคนรักนกกรงหัวจุกโดยมังกรคิดนครปฐม จัดสนามแข่งนกทุกวันอาทิตย์นะครับเชิญชมบรรยากาศได้เลยครับ
ครับผมมังกรคิดรายงานจากสนามสุขชัยศรีนะครับ อันนี้เริ่มเข้าขันชิงของรายการแรกนะครับ เขียนเบอร์ใต้กรงนะครับ จับฉลากโดยใช้ปิงปองนะครับเขียนเบอร์ใต้กรงกัน นกเข้าทั้งหมดสิบแปดนกนะครับ สิบแปดนก จากยี่สิบสี่นะครับ วันนี้ค่อนข้างร้องดีนิดนะครับ อากาศแจ่มใสนะครับแดด ชมบรรยากาศนะครับอันนี้ช่วงการจับฉลากใต้กรง รายการที่หนึ่ง สนามสุขชัยศรีนะครับ
สามเบอร์สามมั่งเบอร์สาม
ครับดูสภาพสนามนะครับ